สวัสดีจ้าน้องป็อบกี
สวัส้ดีค่ะ
มื้อนี้เฮ็ดอีหยังโปงเลงโปงเลงน้อ
อันทอดไข่กับผัดกะเพราไก่จ้ะมื้อนี้
เป็นอาหารส่วนรวมของครัวน้ำวิหคแม่นบ่
ของครัวจ้ะวันนี้ของครัว
อืม
กะเพราไก่กับทอดไข่ไว้ให้เด็กน้อยซุ่มไร่สดกิน
ค่ะ มื้อนี้แม่หอยมีผู้ช่วยนะคะ
จ้ามื้อนี้ขอบคุณลูกปุ๊กปักกี้หลายๆแล้วเป็น
<laughs>
แรงซอยกูมือได้อยู่
จ้า
ได้เบาแรง
นึ่งข้าวซอยเฮ็ดกับข้าวซอยกับน้องป็อบกี้นี่ล่ะเฮ็ดซอยแม่หอยพอได้ซอยตีนซอยมือเอามาอีกแล้วค่ะพี่น้องป๊าดมื้อนี้คือเซ็กซี่แท้
แต่สิก็แม่นแล้ว
บู๊
เซ็กซี่ละเนาะแม่คุ้ยกับข้าวแซ่บนะ
ย
จักว่าใส่ผมคือรถเธอว่าใส่มึงบนสภาพผมบ่รถ
<laughs>
เมียกับเป็น
ยิงนกกับยิงกระสุนนกนัดเดียวได้นกสองตัวได้พี่น้อง อันนี้อีหยังเนี่ยปอบกี้
ใช้น้ำตาล
อันพริกกับกระเทียมจ้ะ
อันนี้สิให้ผัดกะเพราติลูก
จ้าผัดกะเพรา
มีมสิบ่จามบ่เนาะบัดนี้เนาะ กะเพราหยังก่อ
กะเพราไก่กับ กะเพราไก่กับข้าวสวยร้อนๆวันนี้
โอ้เสียงเพลงน้องยูกิบ่เป็นหยังอันนี้เพลงน้องยูกิประพันธ์เอง พ่อประพันธ์ให้
ไปย่ายหอยหลับไปละ ไปแล้ว
พ่อเขามาพัดเองสิ
จ้า เดี๋ยวแวะมาหาแม่อ๋ออันนี้อีหยังลูกนี่
อันนี้ไก่จ้ะ
อ๋อ
คือว่าใช่ เจียวเจียวบอกพี่ก้อน
เกี่ยวแล้ว
เจียวแล้วแม่
เอาคือว่าอย่างไร
เจียวบอกพริกใส่น้ำมันก่อนแล้วเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือไก่นะคะไก่สับละเอียดนะคะซื้อมาแบบเป็นถุงค่ะ บางที่ก็ซื้อมาสับเองบางที่ก็ซื้อแบบละเอียดมาก
ไก่ ซี่พี่จ้ะ
ค่ะ
แบบอนามัยโลก
นั่น มื้อนี้คือครัวน้ำวิหคนะคะ แม่หอยเป็นผู้คุมเรื่องเฮ็ดอาหารการกิน
ได้เบาแรงน้ำลูกนี่ละจ้า
ให้ลูกให้เต้า
ใช่อยู่
เต้า
ซอยแรงอยู่
นี่ก็มีสาวงามประจำครัวนะคะ ผู้สร้างสีสันให้โลกนี้ได้สดใส
ค่ะเห็นแด่อยู่ใสห้ามเศร้า
บ่ให้โศกบ่ให้เศร้าแม่ละว่า
ไม่โศกให้เศร้า
เดี๋ยวไลฟ์สดอาทิตย์หน้าพี่น้องสิได้พบกับ มิติใหม่บ่บอกว่าคืออีหยังนะคะอำไว้ก่อนแต่ว่ารอบหน้าแน่นอนชัวร์นะคะ หัวหน้าสั่งมาแล้วแม่ไฝกับแม่แด้ทำการบ้านแล้วนะคะ
ทำกันมาแล้ว
เดี๋ยวเมียนี่จะไปทำการบ้าน
ที่ได้ทำการบ้านอย่างยิ่งใหญ่เนาะแม่เนาะ <laughs>
แม่ไฟพอใจ
แม่ใหญ่ไฝนี่เป็นตลกที่เส้นตื้นที่มักหัวขวัญตลกนำกัน ตะกี้พ่อใหญ่เต่าเราได้ด่าเรื่อยอยู่ตัวยามซ้อมมึงสิหัวหยังกะดอกกะเดี้ยแท้อีห่านี่เลาว่า เดี๋ยวนี้ก็หัวขวัญแม่แด้นะคะแม่แด้เลาเป็นคนสดใสรื่นเริง
แม่ได้เว้าหยังให้ฟัง
เลาบ่ให้โศกให้เศร้าเลาว่าเลาบ่มัก อันนี้ตอนนี้กำลังไข่นี่เสร็จแล้วมันบ่ลูก
ไข่เสร็จแล้วจ้า
ป๊าดเฮ็ดสองอย่าง
แล้วกี่นะบ่แม่ได้แต่อยู่ใต้ห้างนี่
ยกสวยๆมาเบิ่งกันนะยกมาเบิ่งกันนะลูก
นี่จ้าผัดไข่
ป๊าด
เอา
ตั้งแต่ไข่ก็หลายเติบอยู่เดะล่ะลูก
ก็ให้เด็กน้อยมาตักเอาผู้ใดมากินหลายกินหน่อยก็มาตักเอา
ตะกี้มาเรียนย้อน โคหนูเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ว่าถ้าจะเห็นตัวจริงเสียง
ปากโก้ละกัน เพราะว่าละวันนี้
ไอ้นี่มาแม่แต่กี้ไปเมืองแล้วแต่อยู่ใต้ห้างมาเราเห็นอยู่
ค่ะ หนูเบิ่งแต่อยู่เฉลิมพลพู้น
ว่าถ้าจะเห็นตัวจริงเสียงจริงนี่ไปสัมผัส ถ้าโลกกันหาเมืองดี
สมัยวงเฉลิมพลเล่นปะทะกันแม่ เห็นครั้งแรกในชีวิตเห็นแล้วตอนนั้นล่ะแล้วก็สืบประวัติเลามาเรื่อยๆ
คนอะไรใหญ่ๆปวดนะ
อวยมาทางพี่อีกบัดนี้ค่ะในขณะที่กำลังคนอยู่นี่นะคะ วงเฉลิมพลกับวงศิริพรไปเล่นนำกันอยู่อั่นวัดอ้อมน้อย
แม่น้ำมันอยู่จักหน่อยเนี่ย
ตะกี้เสียแกจัดตะกี้
เก็บเงินได้เป็นล้าน เล่นไปที่เดียวกันแม่ คณะหนึ่งเล่นแล้วแล้วขนของลงแล้วคณะหนึ่งขนของขึ้นไปเล่นแม่
ไปเวทีแล้วกัน
แล้วคือทามากก็หมุนลงมาเนาะแล้วก็หมุนเหมือนตุ๊ดตุ๊ด
ก็เลยไปสืบประวัติแม่ดักแด้มาแต่พุ่นล่ะ
เป็นภาษา
เพราะว่าหนูมีอ้ายอยู่หั่นอ้ายฮักอยู่หั่นคืออ้ายซ้ำ
ได้ ภาษากันบ่ได้เฮ็ดคือซุมื้อเนาะ
สีสันของครัวนะ
เสร็จแล้วก็ไปเต้นต่อที่พี่น้องแต่งหน้าเต้นเอง
ขอบคุณพี่น้อง FC ด้วยค่ะเด้อที่ให้กำลังใจนะคะที่เข้ามาชมคลิปของอันบอสโนกของแม่หอยของน้องป็อบกี้แม่ยายไฝบ่ค่อย แม่ยายไฝก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะค่ะ
ไปบ่อื่นบางท่ายดอกอยู่บ้าน
แม่น
ไปใช้กัน
ลูกสาวว่าแม่ไม่ต้องกลับนะหนูอันแมวจะส่งของไปให้
ไอ้ที่เอาอย่างต้องเงินเนาะแม่
เดี๋ยวมันจะสวนกันพะนะ
ตกลงบ่กลับนั่นกูตัว
บ่แม่อาทิตย์หน้าจังสิกลับ
บ่แม่น 3-4มื้อนี่ก็เฮาก็ได้แล้วบ่หันบ่แม่ บ่ถึงอาทิตย์ดอก
คันแม่นหูผมสิคันแม่นเอารถ
แม่แม่ค่ะแม่บ่เมียก็ได้
บ่แม่นคันแม่นเอารถเก๋งมางวดก่อนบ่
ตอนนี้กำลังได้ที่แล้วนะคะ
แต่ว่ามันบ่ฮู้ล่วงหน้าว่ามันเป็นจังได
ผู้ใดก็เรียกร้องผู้ใดก็บอก
อันแม่แด้รถปิกอัพเราต้องเอาไปใส่งานไหมคะแม่มันเป็นรถครอบครัวต้องขนของขนหยัง
มันต้องแก้น่ะมันไปส่งไผอยู่กลางถนน
เรามีรถไถพร้อม
เราใส่ไปใส่มา
หอมแล้ว นี่ค่ะแม่ครัวของเฮา
ทำไมคุณเนี่ยเขาได้ไป
ช่วงนี้บ่ได้ไปตกสะดุ้งเพราะว่า
นึกว่า
น้ำหลาย
ต้องซ้อม
เครื่องซ้อมเครื่องน้ำหลาย
ต้อง
นอนอยู่ยังบ่ได้เตรียมตัวเนาะโทรไปเนี่ยต้องไปซ้อมมึง
ก็เลยบ่มีเวลาไปใส่จ้า
พี่น้องเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์อยู่ว่าคือบ่ไปยกสะดุ้งฝนตกๆมันจั่งได้มันได้ดีพะนะ
เสียป่าว่าได้ซักแล้วก็ ซักเสีย
ก็เลยว่าช่วงนี้ซ้อมป็อบกี้ก็ซ้อมแม่ไฝก็ซ้อม
มาตกซักเสียป่ากับปั้นแห้งแล้วก็
ปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะ ในขณะที่ปรุงมันมีเสียงเพลงยายไฝเลยข้ามขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ผัก อุ้ยมาปวดคักปวดแหน่แท้
แบบใช่
คันว่าภาคเหนือก็ไปจนเหนือสุด แต่กี้ วงเฉลิมพลก็สิไปคือกันอยู่ติ
บอยเขาไม่ได้ไปใส่ดิ
ติ
ไปแข่งอยู่ภาคอีสานแล้วก็ ภาคกลางกับบ่มี มาอยู่ปฐมกับอยู่แต่ภาคอีสานเนี่ยไม่ได้ไปภาคกลางกับเทียดิ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ
ไปเนี่ย โดนๆเธอนึงไปกับเพชรบูรณ์นั่นล่ะ เพชรบูรณ์กับกำแพงเพชร
ค่ะรับคลิปนี้ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วค่ะพวกทอดไข่ แล้วก็ผัดกะเพราไก่ไว้ให้เด็กน้อยกินยามมื้อแลงซุมไลฟ์สดอัน คลิปนี้ก็ เรียบร้อยแล้วก็สิขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ
มีข้าวหยังแหน่
มีข้าวสวยข้าวเหนียวจ้าล่ะแล้วแต่
ข้าวสวยอยู่หม้อใหญ่น่ะแม่นบ่
ข้าวสวยหุงมาให้เรียบร้อยแล้วจ้าอยู่หม้อให้เด็กน้อยมาตักเอาโลด
หม้อใหญ่อันนี้คือกล่องข้าวเหนียว กล่องนี้คือกล่องข้าวเหนียวไผอยากกินข้าวเหนียวก็กินไผอยากกินข้าวสวยก็กินแม่นบ่ลูก
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะผู้ใดอัน ก็ขออันฝากไว้ในช่องไฝทอง Channel ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมของคลิปวิดีโอครั้งต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับอันจบได้สดครั้งนี้ก็สิพาพี่น้องขับป้าเขาดงไปหาเบิ้งเฮ็ดเบิ้งอัน ในป่าในโคกเพิ่นว่าเฮ็ดช่วงนี้กำลังสิออกค่ะเพราะว่าร้อนแดดออกจักหน่อยคันแดดออกปุ๊บเฮ็ดหลายโพดโคกบ้านเฮา
ตอนนี้มันครึ้มอยู่มันทันได้เอาเนาะ
ก็ ค่ะมันได้เอาปานใดแดดมันได้ออกค่ะมันตกค่ะมันแดดมันออกปุ๊บ พอดินแห้งๆเฮ็ดก็สิออกก็สิพาพี่น้องเข้าป่าเข้าดงนะจ๊ะเนาะ
ไปหาเก็บเห็ดค่ะ
จ้า
ค่ะโอเคบ๊ายบาย